สวัสดีครับ การบรรยายนี้เป็นการบรรยายเนื้อหาในวิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิศวกร โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ การบรรยายนี้จะเป็นการอธิบายว่าเมื่อเราหา inverse ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ได้แล้วเนี่ย เราสามารถเอามาใช้ในการเช็คได้ว่าระบบสมการจะเป็น ill condition หรือไม่เนี่ยได้ด้วยนะครับคำว่าเป็น ill condition ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่ามันเกือบเกือบจะเป็น singular นะครับ ซึ่งเกือบเป็น singular ก็คือความชันใกล้เคียงกันเนี่ยมันจะระบุจุดตัดที่แน่นอนไม่ได้นะครับ แล้วเวลาเราใช้วิธีเชิงตัวเลขในการแก้สมการเนี่ยคำตอบที่ได้มามันก็จะเพี้ยนนะครับที่เรารู้กันนะครับณณถึงตอนนี้เนี่ยวิธีเช็คว่าระบบสมการจะเป็น singular เกือบจะเป็น singular หรือว่าเป็น ill condition หรือไม่เนี่ย ตอนนี้เราทำเป็นอยู่แล้วหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือเช็คว่า determinant ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ยมันมีค่าเล็กมากๆ หรือว่าใกล้ศูนย์หรือไม่นะครับ คราวนี้พอเรารู้จัก inverse ของเมทริกซ์แล้วเนี่ย มันจะยังทำได้อีกทั้งหมด สี่ วิธีนะครับสามวิธีแรกคืออันนี้ครับ สมมติว่าเรามีเมทริกซ์สัมประสิทธิ์นะครับ แล้วเราหา inverse มันได้ ถ้าเราเอาสองตัวนี้คูณกันเนี่ย ค่าที่ได้มันจะต้องใกล้เคียงความเป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับ ก็คือสมาชิกในแนวเส้นทางมุมต้องใกล้เคียงหนึ่ง สมาชิกตัวที่เหลือต้องใกล้เคียงศูนย์นะครับ ถ้ามันไม่เป็นอย่างนี้ มันก็อาจจะเป็น ill condition system นะครับอาจจะเป็นระบบสมการที่ไม่ดีนะครับ วิธีที่สองก็คือเราเอาเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ใช่ไหมครับมาหา inverse เสร็จแล้วเราหา inverse ตัวนี้กลับอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะต้องกลับไปเป็นเมทริกซ์สัมประสิทธิ์เหมือนเดิมถูกไหมครับ ถ้ามันออกมาแล้วสมาชิกมันไม่เหมือนเดิมนะครับ เพี้ยนไปเยอะเนี่ยก็อาจจะเป็น ill condition ได้นะครับ อันนี้อันที่สอง อันที่สามก็คือ ถ้าเราเอาเมทริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ยไปทำ scaling ก็คือ scale down นะครับที่ว่าให้แต่ละบรรทัดเนี่ยให้แต่ละสมการเนี่ยมีสัมประสิทธิ์สูงสุดเป็นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือเอ่อเราเอาระบบสมการมาวางใช่ไหมครับ แล้วเราก็ normalize แต่ละแถวด้วยด้วยสัมประสิทธิ์ตัวที่ใหญ่ที่สุดของแต่ละแถวนะครับ เราก็จะได้จะได้สมาชิกที่มีค่ามากที่สุดในแต่ละแถวเป็นหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ถ้าเราทำ scale down เมทริกซ์สัมประสิทธิ์แล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนั้นเนี่ยไปหา inverse สมาชิกเนี่ยมันจะต้องไม่เกินหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปทำ inverse แล้วปรากฏว่าสมาชิกมันออกมาเนี่ยมีหลายตัวที่มีค่ามากกว่าหนึ่ง อันนี้ระบบสมการอาจจะเป็น ill condition ได้นะครับ งั้นก็อ่านี่เราเอา inverse เนี่ยมาใช้เช็คว่าว่าระบบสมการจะเป็น ill condition ได้หรือไม่เนี่ยได้ สาม อย่างแล้วนะครับ วิธีที่ สี่ เนี่ย เราเอามาใช้ในการหาสิ่งที่เรียกว่า matrix condition number นะครับ ถ้าเกิด matrix condition number เนี่ยเดี๋ยวนิยามนะครับ matrix condition number เราเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นิยามของมันก็คือเอา norm ของสัมประสิทธิ์มาคูณกับ norm ของ inverse ของสัมประสิทธิ์นะครับ ถ้าคูณกันแล้วตัวเลขมันมากกว่า หนึ่ง มากๆเนี่ย ก็สรุปได้ว่าระบบสมการอาจจะเป็น ill condition นะครับ ไอ้คำว่ามากกว่า หนึ่ง มากๆ นี่ก็คือระดับหลักร้อยสองร้อยขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ เห็นนะครับ ทีนี้ถามว่า matrix condition number ต้องเอา norm ของสัมประสิทธิ์กับ norm ของ inverse มาคูณกันนะครับ คราวนี้ norm นี่มันหายังไงนะครับ จริงๆ norm เนี่ยมันมีมันหาได้ สอง แบบนะครับ หาแบบแรกก็คือในรูปของ Frobenius norm หรือว่า Euclidean norm ก็ได้นะครับ แบบที่ สอง ก็คือ Uniform Matrix norm หรือว่า row sum norm นะครับ ตัว norm เนี่ยจริงๆ ถ้าดูตามเนี่ยนิยามทางคณิตศาสตร์ของมันเนี่ย มันจะคล้ายๆกับว่าเป็นตัวเลขที่เป็นตัวแทนของเมทริกซ์นะครับ เป็นตัวแทนที่สื่อถึงขนาดของสมาชิกของเมทริกซ์นะครับมาลองดูนะครับว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้น ถ้าเป็น Frobenius norm เนี่ยสูตรของมันก็คือ อย่างนี้ครับ square root ของ sigma sigma แล้วก็ aij ยกกำลังสองนะครับ คือดูตามสัญลักษณ์คณิตศาสตร์เนี่ยอาจจะดูงงนะครับ แต่ว่าถ้าอธิบายก็คือ ให้เราเอาสมาชิกของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ยทุกตัวเนี่ยครับ แต่ละตัวเนี่ยยกกำลังสองซะ แล้วก็จับบวกกันให้หมดนะครับเสร็จแล้วก็ถอด root นะครับ เพราะฉะนั้นโดยวิธีการเนี่ยมันก็คือการหาขนาดเฉลี่ยของสมาชิกของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์นั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่คิดเรื่องเครื่องหมายถูกไหมฮะจับยกกำลังสองแล้วถอด root ทิ้งเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ uniform norm ล่ะคำนวณยังไงนะครับ uniform norm เนี่ยก็สัญลักษณ์เป็นงี้ครับเอาแบบอธิบายความเลยแล้วกันนะครับ ลองไปศึกษาดูดีๆนะครับ แต่ว่าความหมายของมันก็คือว่าแต่ละแถวเนี่ยนะครับ ให้เอาขนาดของสัมประสิทธิ์เนี่ยบวกกันแล้วทดไว้ทดไว้ทดไว้นะครับ แถวไหนมีผลบวกที่มากที่สุด ก็ให้ยึดตัวเลขตัวนั้นแหละเป็น uniform norm นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือตัว norm ก็คือตัวเลขที่ใช้สื่อขนาดของสมาชิกในเมทริกซ์นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ ส่วนใหญ่เขาก็นิยมใช้ Frobenius norm กันนะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ง่ายนะ ก็คือเอาสมาชิกแต่ละตัวเนี่ยครับ ทุกตัวเนี่ยยกกำลังสองหมด แล้วก็เอามาบวกกันแล้วก็ถอด root นะครับ คราวนี้ผมก็จะลองทำอย่างนี้ดูนะครับ ผมจะลองเอา ตัว โจทย์นี้แหละนะไปลองทำ ไปลองหา norm ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองคำนวณหา condition number ให้ดูว่า โจทย์อันนี้เนี่ยมันเป็น อะไรล่ะ มันเป็น ill condition หรือไม่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมลอกลอกโจทย์นี่คือผมลอก ตัว อะไรอะ ตัวเมทริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมก็จะลอกตัว อะไรล่ะเอ่อ inverse ของเมทริกซ์สัมประสิทธิ์เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ เอาลองดูนะ เดี๋ยวผมขอเวลาลอกตัว inverse นี้อีกนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ อย่างนี้จะได้ลอกง่ายหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุด สามสามสองห้านะครับ อ่าก็เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้มันแสดง สี่ตำแหน่งตามนี้นะครับอ่ะ ทีนี้ ผมก็จะเริ่มแล้วครับ ผมหา Frobenius Frobenius norm เนี่ยของ ตัว matrix A ก่อนนะครับ ผมก็หา Frobenius norm ใช่ไหมครับ เขียนสัญลักษณ์แบบนี้นะ แล้วก็ดูซิว่าได้เท่าไหร่ มันก็ง่ายๆใช่ไหมครับ ก็คือ square root ของแต่ละตัวที่จับมาบวก ยกกำลังสองแล้วจับมาบวกกันใช่ไหมครับ ก็เป็น ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ กับ square root นะครับของ แต่ละตัวยกกำลังสองนะครับ ผมก็จับตัวนี้ใช่ไหมฮะ ยกกำลังสอง บวก ตัวนี้ยกกำลังสอง บวก ตัวนี้ยกกำลังสองนะครับ ผมก็ไล่ไปให้ครบทุกตัวนะครับ สอง แล้วก็ กำลังสองนะครับ แล้วก็แถวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นตามนิยามของ Frobenius norm เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทุกตัวจับยกกำลังสองแล้วก็บวกกันให้หมดนะครับ ทีนี้ ผมก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ จะหาของตัว inverse ของสัมประสิทธิ์บ้างนะครับ ลองดูนะครับ Copy สูตรเลยนะ มันตำแหน่งมันตรงกันปะ ไม่ตรง ผมขยับไป